จัดไปครับผมนะสำหรับเจ้า HEADRUSH นะครับตัวนี้เลยแล้วกันนะครับนะสำหรับกีตาร์ไฟแล้วก็ตั้งให้นะครับนี่ครับเป็น JBF 2เลยนะครับนะมีอยู่ประมาณ8เสียงนะครับก็ถือว่าครอบคลุมแล้วนะครับนะก็มีเสียงโซโล่นะครับก็ใช้เป็น preset เอานะครับใช้กดคู่เอานะครับนี่ครับเปลี่ยน preset เอาแบบนี้นะครับ นี่เลยครับเสียงคงเสียง clean อะไรพวกนี้นะครับก็มีเรียบร้อยเลยเลยกันนะครับ นี่ครับกดแบบวนไปได้เลยเลยกันนะครับนะเพื่อง่ายจะได้ไม่ต้องไปหานะครับนะอยู่ในครับ JBF 2นะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเยอะมากมายนะครับนะมีพวกโทนต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เอามาแก้ไขมาดัดแปลงมาอะไรได้หมดนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับใครที่จะส่งมา set up ก็ได้เลยนะครับตอนแรกก็งงๆอยู่เหมือนกันแหละตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้นานแล้วนะครับปกติจะใช้เป็นตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มันจะ จอมันจะใหญ่และหนังสือมันจะใหญ่แล้วก็ การทำงานค่อนข้างจะง่าย นะครับ
โอ้ยไม่เล่นแล้วบ้า
การทำงานค่อนข้างจะง่ายเลยนะครับ โอเคครับผมนะใครจะ ส่งมา set up ก็ได้เลยนะครับนะก็ จัดไปนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณพี่ชายที่โอ้ส่งเข้ามาแบบเยอะจริงๆเนี่ยยังแบบกองอยู่อย่างนี้เพียบเลยนะครับอ่ะโอเคครับผมนะ set up ให้ เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเสียงอื่นๆนี่ก็จะแต่งให้เพิ่มอีกด้วยนะครับนี่ถ่ายคลิปให้ดูก่อนเนาะประมาณนี้ครับผมนะเทพๆเลยนะครับต่อตรงเข้าแอมได้เลยนะครับ ขอให้บอกว่า จะ set up เสียงอะไรนะครับมีพี่ๆน้องๆถามมาเยอะมากๆถามว่า set up อะไรบ้างนะครับ ให้ย้อนกลับคำถามว่าคุณอยากได้อะไรดีกว่านะครับคุณอยากได้อะไรเราจะจัดให้คุณอยากได้แบบไหนต่อแบบไหนสไตล์ไหนร็อกพ็อปแจ๊สอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะ set up ให้นะครับเอาจนกว่าคุณจะพอใจพอไปถึงแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเสร็จแล้วปุ๊บพี่จัมโบ้ครับมันขาดนู้นขาดนี้ขาดอันนั้นก็บอกได้อีกเดี๋ยวเราก็จัดให้อีกนะครับนะเขาเรียกว่า อยู่กันยาวๆนะครับนะปรึกษากันยาวๆดีกว่าเนาะ ไม่ใช่ปรับเสร็จแล้วหายไปเลยไม่ใช่นะครับ <laughs> ผมยังอยู่อีกนานนะครับ นะครับปรับเสร็จแล้วก็ เรียกได้เลยว่า ปรึกษากันได้อีกยาวนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยปรับเสร็จแล้วปรึกษาไม่ได้ไม่ใช่นะปรึกษาได้ตลอดแหละนะครับนะโอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Jumboh Guitar Fire เนาะก็ set up นะครับนะก็เคลื่อนที่เลยนะครับช่วงนี้นะครับนะใครอยากได้ที่ไหนยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับหรือจะให้ไปบ้านใครยังไงจังหวัดอะไรยังไงถ้าเราผ่านเราก็จะไปจัดให้ท่านถึงที่เลยนะครับเอาแบบเอาจนกว่าท่านจะพอใจอะนะครับถ้าไปที่บ้านท่านนี่เอาจนกว่าท่านจะพอใจเลย นะครับนะเลือกกันไปนะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้เล่นง่ายนะ จริงๆแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่อาจจะโม้แต่เสียง clean อย่างเงี้ยเราอยากได้ใช่ไหมเราก็กด save นะครับเป็น new save new rig ก็ได้อย่างเงี้ยถ้าสมมุติเราชอบเสียง clean นี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับนะมันเล่นง่ายนะ ถ้าคนเข้าใจเล่นมันเล่นง่ายนะพวกเนี้ยนะครับนี่ผม save ใหม่ให้นะครับ อยู่ใน JBF นะครับ JBF ก็ย่อมาจาก Jumboh Guitar Fire นั่นเองนะครับโอเคจัดไปนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ setup กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับยาวๆไป <laughs> ของพี่ชายนี่เขาเรียกว่าให้ของกันมาเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวจะต้อง setup อีกโอ้โหเพียบเลยวันนี้นะครับไม่รู้จะได้นอนตีอะไร <laughs> นะครับอันนี้มาพักผ่อนหรือมาทำงานก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ทำงานเหมือนอยู่บ้านเลยนะครับเหมือนอยู่ที่ร้านเลยนะ โอเคไม่เป็นไรครับผมนะมันคือความสุขของคุณมันก็คือความสุขของเรานะครับคุณ happy แล้วก็ happy นะครับโอเคจัดไปครับผมนะใครจะส่งมา setup อย่าลืมครับทักแชท inbox มาได้นี่เรา เรียกว่าเราตอบแชทหมดทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ นี่นะครับนี่เราถ่ายดูเลยเห็นไหม นี่ครับอะไรวะเนี่ยมั่วตัวไปหมดแล้ว <laughs> นะมีทั้ง iPad ทั้งอะไรอ่ะ ทั้ง iPad ทั้งโทรศัพท์นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็ถ่ายลงอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ คือคุณมั่นใจได้เลยอะครับเนี่ยเห็นไหมของที่คุณเอามา setup เนี่ยคือผมจะถ่ายคลิปวิดีโอยืนยันไว้แบบนี้เลยว่าเราเนี่ยได้ setup ให้แล้วเลยกันนะครับนะ นะครับคุณทิ้งของไว้เลยนะครับเสร็จแล้วคุณค่อยมาดูเขาเรียกว่า มาดูวิดีโอหรือว่ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการทำงานของผมคือจะได้ไวครับเพราะว่า ผมบอกนิดนึงการทำงานนี่คือแบบถ้าผมเซตเนี่ยคือแป๊บเดียว นะครับแต่มันต้องใช้สมาธิมากบางทีเนี่ยอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงี้กันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมค่อนข้างจะแบบว่ามันจะช้านะครับขอให้คุณบอกมาว่าคุณต้องการอะไรนะครับแล้วก็เสียงอะไรบ้างนะครับนะเสร็จแล้วก็ค่อย มาคุยกันอีกทีว่าอ๋อพี่อยากได้ประมาณนี้อีกทีนึงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับนะเสียงนี้เป็นอย่างนี้พี่เสียงนี้ปรับแหลมขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันจะไว ไม่งั้นนะผมเคยแล้วประสบการณ์ของผมผมเคยแล้วนั่งกัน3ชั่วโมงได้ไป3เสียงครับคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> นะครับคือผมจะตั้งให้เลยนะครับตั้งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาดูผลงานอีกทีนึงนะเพราะว่าผมเวลาผมทำงานเนี่ยผมค่อนข้างจะใช้สมาธิมากเลยนะครับไม่คือไม่อยากให้ใครมาแบบว่าคือถ้าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือไม่ค่อยอยากให้ใครมาจุกจิก <laughs> มันจะช้าไม่ได้แล้วคือคุยกัน3ชั่วโมงได้3เสียงเงี้ยตัวอื่นก็ไม่ได้คนอื่นก็ไม่ได้อีกถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขอให้คุณเข้าใจผมนิดนึง <laughs> ผมไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยเสร็จแล้วพี่เข้ามาดูได้เลยผลงานเป็นยังไงอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยน้องจัมโบ้เนี่ยพี่อยากใส่อันนี้เพิ่มอ่ะอย่างเงี้ยเราใส่ให้เลยเนี่ยเห็นไหมอาจจะมุดใส่ distortion boost อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมอันอย่างเงี้ย เราสามารถใส่ให้ได้ปึ๊บอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็จะแบบเนี่ยนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ <laughs> ถ้าท่านมาคุมเราเนี่ยเราโหเราเสร็จยากมากเลย <laughs> นะครับอ่ะกระเซ้าเย้าแย่กันไป <laughs> นะครับนะกระเซ้าเย้าแย่กันไปนะครับนี่เห็นไหมมีรีวิวเนี่ยคือท่านไม่ต้องห่วงอ่ะเวลาท่านเอาของมาเนี่ยนะผมถ่ายรีวิวถ่าย ทุกการกระทำผมไว้หมดไม่ต้องห่วงนะครับคุณว่าเอ้ยพี่จัมโบ้เขาจะเอาของเราไปขายหรือเปล่าไม่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะนี่เห็นไหม ผมถ่ายลง อันนี้เป็นเพจนะครับผมถ่ายลงเพจผมไปเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับโอ้แชทมาเพียบเลยนะครับถามอะไรบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวว่ากันไป อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเฮดรัดนะครับเดี๋ยวจัดการให้อีกเพียบเลยนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับ